รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอทณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid ค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากได้รถ Plug-in Hybrid คือกังวลใจเรื่องเอ้ยไฟฟ้าล้วนจะหาจุดชาร์จยากหรือเปล่า หรือน้ำมันล้วนน้ำมันจะแพงไหมใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากได้ สอง ระบบในคันเดียวนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าราคาด้วยพิเศษมากๆนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแบบหลายล้านมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ มากันที่ตัวโคมไฟหน้าของเจ้า เอฟ สามสิบ คันนี้กันเลยนะคะ ดวงโคมไฟหน้านะคะ ไฟ daytime เนี่ยจะวิ่งเป็นตัว U แบบนี้เลยค่ะ เวลาที่ใช้งานตอนกลางวันหรือรถขับเคลื่อนนะคะ ก็จะเห็นรถเราโดดเด่นชัดเจนมากๆค่ะ ด้านล่างนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นสีดำแบบเงาแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าชัดเจนเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วเนาะ โลโก้ บี เอ็ม ค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้ครบหมดแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์มาดูสปอร์ตมากๆ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยครบจบในคันเดียวเลยค่ะ โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยค่ะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสเปคโรงงานเลยค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองสองห้าสี่ห้า อาร์ หนึ่งแปด นะคะ ด้านข้างไม่มีแผลสดนะคะ กุญแจคันนี้ได้ สอง ดอกเหมือนกันเลยนะ ใช้งานหลักและสำรองได้เหมือนกันเลยค่ะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะ วิธีปลดล็อกรถนะคะ ใช้งานง่ายมากแค่เพียงสัมผัสนะคะ ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าเลยนะ หรือถ้าจะปลดล็อก แตะหนึ่งทีเปิดประตูเข้าตัวรถได้เลย หูดีไซน์ภายในสวยมาก แผงข้างค่ะ เป็นสีแดงแบบแดง แดงผู้ดีผู้ดีแดงแบบว่าไม่ได้แดงแป๊ดนะคะ แดงสวยมากๆเลยนะคะ ตัดกับโครเมียมสีเงินค่ะ สภาพแผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ ลมยางคันนี้นะคะ เติมแบบไนโตรเจนเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ข้อดีของลมยางไนโตรเจนคือเวลาที่เราวิ่งไกลๆใช่ไหมคะ มันจะทำให้ยางเนี่ยไม่ได้เกิดความร้อน แล้วมันก็จะไม่ได้แบบว่าระเบิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ save ตัวเราด้วยเนาะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารภายในตัวรถนะคะ ต่อมาค่ะ ประตูแผงข้างบานต่อไปเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ น้ำมันนะคะรองรับน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ เติมจากฝาถังตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเป็นสองระบบค่ะ เดี๋ยวมีตัวชาร์จไฟอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไออธิบายให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้านท้ายของเจ้า เอฟ สามสิบ คันนี้นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาเป็น แอล อี ดี หมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ค่ะด้านหลังนะคะ ได้มาทั้งหมด สี่ จุดค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ ก็คือครบเลยนะ ปลายท่อคู่นะคะ ปลายท่อโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่าจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนหู ท้ายกว้างมากคือสุดมือเอื้อมเลยค่ะ ถือว่ากว้างมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรชุดฉุกเฉินสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่าอุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน เวลาที่แบบว่าในกรณีที่รถยางแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ service ไปจนถึงแบบว่าจุดหมายปลายทางหมายถึงว่าปั๊มน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ตัวสักหลาดด้านล่างตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยเลยนะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะ มองที่รางน้ำนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีรอยแกะเลยนะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มากันที่ประตูบานต่อไปกันนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ ประตูบานสุดท้ายแล้วนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะโอเค เรามาถึงจุดชาร์จไฟกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการชาร์จไฟนะคะ นี่เลยค่ะจุดชาร์จไฟนะ เสียบไฟบ้านนะคะ หัวเป็นแบบ เอ ซี ด้วยนะคะ ก็คือเสียบไฟบ้านหรือสถานีชาร์จตามห้างตามปั๊มน้ำมันได้เลยนะคะ รอบคันนะบอกเลยไม่มีแผลสดเลยนะคะ สีสมบูรณ์สวยงามมากๆ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเจ้า BMW สาม สาม ศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินนะคะ มาพร้อมกับระบบไฮบริดเลยค่ะ แรงและประหยัดน้ำมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเลยว่าตำแหน่งห้องเครื่องคือวางมาแบบแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีพลาสติกเนี่ยคุมแบบว่าพวกสายไฟได้ดีมากๆ คือห้องเครื่องเนี่ยคือดูสวยแล้วก็ไม่ได้ดูแบบว่าโอ๊ยสายไฟระยงระยางหรือเลอะเทอะเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือเก็บมาดีมากๆเลยนะ ฝากระโปรงมีไขมีแกะนะคะ แต่ว่าการันตีว่ารถไม่มีโดนแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อนะ ไฟหน้านะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดเลย อาจจะเกิดจากการเคลียร์สีทั่วไปนะคะ แกะฝากระโปรงมาทำสีแต่รับประกันว่ารถไม่มีโดนแน่นอนค่ะ ไฟหน้านะคะคานหน้าซุ้มล้อโช้คอาร์คทุกอย่างนะคะ รูกลมเรียงตัวสวยหมดค่ะ ครบชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในตัวรถกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถของเจ้า สามสามศูนย์ อี คันนี้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าภายในสีสวยมาก ชอบมากๆ คือสีแบบ feel แบบว่าละมุนละมุนนะคะ ดูดีมากๆเลยภายในนะคะ ตัวสภาพเบาะเนี่ยคนขับและคนนั่งสภาพสมบูรณ์และใหม่มากๆค่ะ เพื่อนๆถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยคือดูแลมาดีมากๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยคือปรับมาแบบว่าสะดวกสบาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่อ้อยชอบเลยคือตรงพนักเท้าขาขาตรงเนี้ยค่ะ คือรู้สึกว่ามันสามารถปรับขึ้นปรับลงให้เราวางใต้ขาตรงเนี้ย เวลาที่เรานั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบรองรับขาเราได้ดีมากๆนะคะ ตรงนี้คือทำให้เรารู้สึกว่ามันนั่งสบายมากนะ มาต่อกันที่สภาพคอนโซลค่ะ สภาพคอนโซลก็ใหม่มากเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ หน้าจอด้านบนนะคะ แสดงผลคือกล้องมองหลังวิทยุนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบตัวรถฟังก์ชันการปรับฟังก์ชันนะคะ จากตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ ไฟฉุกเฉินนะคะ central lock นะคะ แล้วก็สวิตช์ตัววิทยุนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์แอร์ คือ บี เอ็ม อย่างที่อ้อยเคยบอกหลาย ๆ รุ่นว่าเขาดีไซน์มาแบบแพ็คแพ็คมาแบบแพ็คเดียวกันหมดเลยนะคะ การใช้งานซึ่งมันก็จะง่ายและสะดวกสบายดูดีแบบดูง่ายนะคะ ตามสัญลักษณ์ที่มีระบุไว้ที่ตัวหน้าสวิตช์ตรงนี้หมดเลยนะคะ ไม่มีลอกไม่มีเลยนะคะ สวิตช์คือทุกอย่างคือใหม่มากนะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะ เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานก็ง่ายมากๆค่ะ ก็คือบีบตัวด้านข้างนะคะ แล้วก็กดเลื่อนตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะคะ เกียร์ P ก็คือกดนะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัว park sensor ค่ะ เปิดปิดเซ็นเซอร์หน้านะคะ แล้วก็ตัว control ตรงนี้ก็จะ control ตัวหน้าจอทั้งหมดเลย ใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่าไม่ต้องละสายตาไปหรือว่าแบบฝั่งคนนั่งผู้โดยสารก็แบบไม่ต้องเอื้อมมือหรือว่ามากดอะไรอย่างนี้ก็ใช้มือแบบหมุนๆปรับๆเอาเนาะโอเค เบรกมือนะคะ แล้วก็ที่วางของที่เก็บแก้วด้านในนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะ คือใช้งานดีมากนะ สวยนะ ชอบ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายของไอ้เนี่ยจะเป็นระบบ cruise control นะคะ เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะบลูทูธรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะ มีเกียร์ paddle shift ให้เล่นด้วยนะคะ ปรับเกียร์ให้มันแบบว่าตะรอบเปลี่ยนเกียร์ให้ทันใจผู้ขับขี่ดีกว่า อะไรประมาณนั้น อาจจะขับสนุกกว่าสำหรับบางคนที่ชอบเล่นเกียร์นะคะ โอเค ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบไฟค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนทั้งหมดเลยนะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบแบบ push start ค่ะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันดีกว่า แปดหม มื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ รถปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เฉลี่ยปีละ สองหมื่น โลค่ะ ประวัติเช็คระยะศูนย์บริการ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครบทุกระยะเลยค่ะ ลูกค้าใหม่สามารถเอาเข้า service ต่อได้เลยนะคะ บอกเลยว่า ไม่มีอะไรที่จะพร้อมทุกอย่างขนาดนี้อยู่แล้วนะ ทุกอย่างคือเรามีการมีประวัติศูนย์ มีการ service ครบทุกระยะ เจ้าของใหม่คือสบายใจได้เลยค่ะ โอเคนะ ขวามือสุดตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวระบบไฟหน้านะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ ด้านข้างตรงนี้คือตรงนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของ บี เอ็ม เกือบทุกคันนะคะ ที่มือจับตรงนี้มันจะแบบเหนียวๆนะ คันนี้ยังไม่เป็นนะ คือทุกอย่างยังแบบใหม่และสมบูรณ์มากๆค่ะ มากันที่ขวาสุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์นะคะ ปรับกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็กดพับได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นกระจกเนี่ยทั้งสี่บานเป็นออโต้หมดเลยนะคะ มีม่านบังแดดหลังด้วยนะ สามารถกดเปิดปิดเวลาที่เราแบบว่ารู้สึกว่าแดดมันส่องมาจากด้านหลังก็ใช้งานได้เลยนะคะ เรามาดูต่อกันที่สภาพเบาะด้านหลังเลยดีกว่า สภาพเบาะคือไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าใหม่มากค่ะ สภาพเบาะใหม่ไม่มีแตกไม่มีย่นไม่มีขาดเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนคือใครได้ไปก็คือสภาพแบบสมบูรณ์สุดๆแล้วเนาะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลย แล้วก็ ISOFIX ค่ะ ล็อกคาร์ซีทนะคะ ช่วงนี้กฎหมายค่อนข้างรุนแรงเนาะสำหรับเด็กที่นั่งอยู่บนรถนะคะ ก็ มองถึงความปลอดภัยนะคะ ก็มีตัวล็อก ISOFIX ล็อกให้ด้วยนะ โอเค เราดูกันมารอบคันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า BMW สาม สาม ศูนย์ อี Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบแปด สีดำเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ body เดิมๆ สวยๆ นะคะ วันนี้เปิดราคาขายพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสน แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นเจ้าของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ได้แล้วนะคะ บอกเลยโปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือค่ะสำหรับใครที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะณัฎฐาออโต้มีให้สูงสุดที่ ห้า ปีเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ หรือใครค่ะอยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ โอเคสำหรับบางคนนะคะที่บอกว่าเอ้ยฉันเอารถไปใช้ก่อนได้ไหมสักแบบกี่เดือนผ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะขับฟรีค่ะ เก้าสิบ วันค่ะ มีมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ณัฎฐาออโต้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเราเข้ามาคุยกันนะคะ ลูกค้าดูรถนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเลยค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ เรามีบริการค่ะจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ บอกเลยว่าครบจบที่ณัฎฐาออโต้เลยค่ะ ยังไงนะคะดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ ค่ะ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.